ฮุนได H1 คันนี้นะฮะ ก็ ถอยฉีดออกมาแล้วนะครับ ทดสอบดูปริมาณ CC นะฮะ CC ได้อยู่ 16 CC นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 21 CC นะครับ ที่เหลือก็อยู่ 10 กว่า CC นะฮะ แล้วเดี๋ยวลองมาดูปลายใหม่เปรียบเทียบดูนะครับ ทางด้านซ้าย ทำความสะอาดครับ ปลายใหม่ฮะ ปกติเอาดูไหลกลับหน่อยฮะ ไหลกลับต้องนิ่งๆนะฮะ นิ่งเกรฟนิ่งเกรฟแบบนี้อัพตวงซีซีครับ เดี๋ยวเซฟลง แล้วก็ดูซีซีนะครับ test stroke นี้นะฮะ อันนี้ปลายหัวใหม่นะครับสองหัวนี้ได้28ซีซีหัว3เมื่อกี้ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นของเก่าอยู่ แล้วก็ดูหัวนี้นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนซีซีน้ำมันเหลื่อมต่ำลงมาเลยนะฮะเรียงกันมาเลยเห็นไหมฮะ เรียงจากทางซ้ายสูงสุดนะครับ แล้วก็หลั่นลงมาสองหัวนี้คือเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนปลายอันนี้เทียบให้ดูนะครับสองตัวนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนอีก2ต้นแล้วใส่รถเอาไปลองวิ่งกันนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะฮะตอนนี้ก็ออกไปลองรถ Hyundai H1 ครับคันนี้เป็น A2 ก็มากันอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวพอดี เดี๋ยวพวกผู้ใช้รถกันนะครับ พี่เขาเอารถมาทำอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับผมมาจากที่ไหนฮะ
มาจากบางบอนครับ
ครับผมเป็นอู่ซ่อมรถป่ะครับ
อ่าใช่ครับ
รับซ่อมรถประเภทไหนบ้างพี่
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนกันครับ
นะครับใครอยู่แถวบางบอนนะครับแถวบางบอนสี่ก็ติดต่อสอบถามพี่ได้เลยมี Facebook มีเบอร์โทรแล้วพี่
อ่า อู่เชอร์กาลาดครับ
เชิญกาลาดนะฮะ
ครับผมรับ service รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ
ครับผม
ครับ
ก็คันนี้มันเป็นอะไรมาครับพี่
คันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่ามี เสียงดังเสียงเคก
ครับ
นะฮะเฉพาะตอนรอบเดินเบา
ครับ
นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าขับแล้วเร่งรู้สึกมันหน่วงๆ
ครับ
ครับ
แล้วตอนที่มันเคกมันเคกแบบแก๊ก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 หรือปักปักปัก
แก๊ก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 เงี้ยฮะ
อ๋อ
ใช่
ครับก็คันนี้นะฮะเท่าที่เราทดสอบออกมาก็ ที่เห็นนะครับ มีช่วง control เสีย1ต้นนะครับ แล้วก็มี หัวฉีดจ่ายน้อยเลยไปหัวฉีด1หัวสูบที่1สูบที่1เนี่ยจ่ายอยู่20สูบอื่นจ่ายอยู่26เท่าที่จำได้นะครับ ก็ตอนนี้จับการเปลี่ยนและซ่อมแล้วนะครับ ตอนนี้ออกมาลองรถเป็นไงบ้างครับพี่
อ่ะโอเคครับหนึ่งก็คือเสียงหายเลยนะฮะ เสียงหายแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นหน่อยครับ
ครับ
ดีขึ้นหน่อยแล้วก็รถเร่งแล้วไม่มีควันนะครับ
ครับ โอ้โหขอบพระคุณครับพี่
เยี่ยมครับใช้ได้ครับ ครับ
ก็สมมติดีนะครับ แล้วก็
smooth ครับ
พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ Hyundai H1 A1 A2 อะไรก็ได้มันที่มันมีหัวฉีดนะครับ รับซ่อมหมด นะฮะแต่ว่าหัวฉีดบางรุ่นเราซ่อมไม่ได้เราก็บอกเราซ่อมไม่ได้แล้วกัน แล้วก็ สอบถามปัญหาครับเบอร์โทรด้านล่างแผนที่อยู่บนลิงก์แปะไว้ให้ด้านบนนะฮะก็อย่าลืมนะครับซ่อมรถแถวบางบอนสี่ผมกับพี่เชอร์กาลาด
ฮะขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับ